วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม MIR4 ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น 4,100 โกนะครับผมอยู่ที่ 2,750 บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม 3,000 บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ 2,750 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไป
เอาละครับเพื่อนๆกับสวัสดีนะครับเพื่อนชาว MIR4 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาพูดในส่วนของพอเราขึ้นถึงเลเวล75 แล้วเนี่ยนะครับผมเราจะทำอะไรเป็นอันดับแรก ซึ่งในส่วนตัวของผมแล้วนะครับที่ผมขึ้นเลเวล75 มาเนี่ยซึ่งผมไม่ได้แบบไปโฟกัสในส่วนของการทำตัวอะไรเลยนะ <laughs> ผมแบบโฟกัสในเรื่องของ EXP นะครับในการที่จะเลื่อนเวลอย่างเดียวนะแล้วทีนี้นะครับเราจะย้อนกลับไปว่า ถ้าเราขึ้นมา 75 แล้วเนี่ย เราควรจะไปอัพตัวอะไรบ้างที่มันสำคัญนะครับที่จะทำให้เราอัพพลังกันได้นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะก่อนตอนที่เรา ขึ้นมา 75 นะครับก็คือการฝึกฝนนะครับซึ่งการฝึกฝนนะเราเรียงไปเลยครับจากการฝึกฝน ลำพังนะครับก็คือพลังลมปราณของเรานั่นเองนะครับซึ่งลมปราณนะตอนที่เราอยู่ 70 เนี่ยเขาจะให้เราอัพแค่ ลมปราณแรกเนี่ยแค่ 2 ดาวแค่แถวแรกนะครับ2ดาวแถวแรกนะก็จะได้ 1 ขั้นนะครับผมพอเราขึ้นมา 75 นะครับ ตรงขั้น ลมปราณแรกนะครับตรงชั้นล่างนะชั้นล่างเขาก็จะ ให้เราสามารถอัพได้ตอนเลเวล75 นะครับเราก็จะสามารถอัพเป็นเลเวล2ดาวกันได้หมดนะครับผมพอมันขึ้น 2 ดาวมันก็จะเป็น 16 ดาวใช่ไหมรวมจากอันแรกกับอันล่างนะครับผมอันบนกับอันล่างนะมันก็จะได้ 16 ดาวเราก็จะได้อยู่ในระดับ 2 นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรที่จะทำเป็นอันดับแรกนะครับในการทำ ฝึกฝนลำพังนะครับพลังลมปราณเนี่ยให้เป็นระดับ 2 นะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับจะทำให้เราเนี่ย ได้ค่า status ในการเพิ่มระดับขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นได้เห็นได้ชัดนะครับผม ตอนที่เราเป็น 8 ดาวเนี่ยก็เราจะฟาร์มง่ายขึ้นใช่ไหม ตอนที่เรามา ระดับ 2 เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ ค่า status ต่างๆนะครับที่ทำให้ล้มเนี่ยพวก PVP ซะส่วนใหญ่จะเข้ามาแล้วนะครับผมพอเราไปที่เลเวล 80 เนี่ยเราก็จะทำเป็นระดับ 3 นะครับเราก็จะเป็นการแบบเพิ่ม damage กันเข้ามาแล้วนะครับผมโอเคมันก็จะไล่เรียงกันไปแบบนี้นะครับมา อย่างที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของพลังชี่นะครับพลังชี่ที่เราจะต้องทำก็คือทำให้มันเป็นขั้น 8 นั่นเองนะครับอย่างผมก็กำลังไล่ทำนะครับก็คือผมไม่ได้สนใจเลยว่า ต้องทำขั้น 8 นะครับผมพอมาเวล75 แล้วผมจะไปโฟกัสนะครับในส่วนของพลังชีนะผมก็จะทำให้มันเป็นขั้น 8 ให้หมดนะครับผมใน 3 ตัวนี้นะครับผมจะไม่ไล่เรียงนะครับผมจะทำตัวไหนก่อนได้ก็คือทำอัดเข้าไปให้มันเป็นขั้น 8 หมดนะครับ ในส่วนของสภาวะร่างกายเนี่ยควรที่จะเป็นเลเวล7แล้วนะครับซึ่งผมก็ปล่อยเลยนะ <laughs> เพราะว่าทำไมผมถึงปล่อยขนาดนี้นะครับเพราะว่าการที่ผมไปเก็บเกี่ยวเนี่ยผมจะเก็บเกี่ยวเอาเฉพาะค่าพลังงานให้มันครบ3ชั่วโมงแล้วผมจะไปฟาร์มนะครับแล้วไอ้พวก เห็ดลิ้นจือนะครับพวกหญ้าอะไรแบบนี้ผมก็จะทำการนำไป craft เป็นขวดยา EXP ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้อัพมันนะ เดี๋ยวเราก็มาโฟกัสนะครับให้มันทำให้มันเป็นขั้น 8 โดยไวนะครับจะทำให้เราเก่ง เทียบกับเลเวลของเรานะเลเวล75เนี่ยเราควรที่จะCP เราควรที่จะขึ้นไปเยอะนะประมาณ 95,000 อะไรแบบนี้ได้นะครับถ้าเราทำทั้งหมดนี้ให้ได้นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เราต้องทำจริงๆก็คือในเรื่องของการยัดคัมภีร์นะครับ ในการยัดคัมภีร์นะครับที่ผมคิดว่าเราควรโฟกัสจริงๆตอนที่เราขึ้นมา75นะมันก็คือในส่วนของการยัดคัมภีร์ชื่อเสียงนะครับผมในชื่อเสียงเนี่ย เพื่อนๆหลายคนนะครับจะทำขั้น2กันจบหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่ขั้น2นะ จะทำบวก2นะครับเวลาเราเช็คนะเราก็มาเช็คได้นะครับติ๊กตรงเนี่ยครับ เสริมพลัง2ก็ชั้น2นะครับเพราะว่าชั้น1เนี่ยทุกคนอาจจะทำกันหมดแล้วแต่ชั้น2เนี่ยเราควรที่จะเก็บชั้นบวก2นะครับให้มันหมดเลยนะครับแล้วค่อยไปโฟกัสไปทำบวก3นะครับ ซึ่งบวก2เนี่ยผมก็ คือผมเก็บไว้ในคลังเยอะมากครับผมหินพวกนี้นะ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ว่านะครับหินที่บวก2นะครับเราทำพอที่เราทำได้นะครับผมก็ผมแนะนำทำแค่ขั้นฟ้าให้มันจบนะครับขั้นฟ้านะให้มันจบก็พอนะครับก็เราจะสังเกตนะครับผมสีที่จะทำที่เราจะยัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีสีม่วงนะครับมีสีม่วงด้วยเพราะว่านะครับเพื่อที่จะให้เกิดความ balance กับเลเวลนะครับซึ่งเลเวล75นะครับก็จะสามารถไปฟาร์มที่เมืองใหม่ได้นะครับก็คือเมืองนี้นะ เนี่ยศูนย์รวมวิญญาณนะครับซึ่ง เมืองนี้ก็จะสามารถฟาร์มนะครับตรงป่าผู้ผีเนี่ยได้นะครับป่าผู้ผีได้นะแล้วก็ เขาวงกตอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าทำไมครับผม การฟาร์มอยู่ที่ศูนย์รวมวิญญาณเนี่ยมันจะทำให้ drop นะครับ drop หินที่เป็นสีม่วงนะครับ หินที่เป็นสีม่วงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับตรงบวก2เราโฟกัสที่บวก2นะครับพยายามเก็บบวก2ให้หมดนะครับเนี่ยตรงสีม่วงนะครับหินที่เป็นสีม่วงเนี่ย มันจะ drop อยู่ที่ตั้งแต่ map ศูนย์รวมวิญญาณขึ้นไปนะครับ จะ drop ที่ศูนย์รวมวิญญาณขึ้นไปพอเรา drop แล้วเราค่อยมาทำสีม่วงบวก2ให้หมดนะครับผม จากที่เราทำบวก2หมดแล้วนะครับทั้งขั้นฟ้าขั้นเขียวขั้นเขียวนี่น่าจะไม่มีสีม่วงนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่ขั้นฟ้าเนาะถ้าเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบวก3นะครับบวก3เนี่ย คือสีม่วงก็จะมีด้วยนะครับในส่วนของขั้นเขียวนะเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเนี่ยครับผมในส่วนของขั้นเขียวนะสีม่วงก็จะมีนะครับตั้งแต่บวก3ขึ้นไปนะครับก็คือเราสามารถ drop ได้ตั้งแต่ ศูนย์ รวมวิญญาณเนี่ยเมืองศูนย์รวมวิญญาณนะครับตั้งแต่ป่าผู้ผีขึ้นไปเลยนะครับผมทุก map นะมันก็จะ drop เป็นสีม่วงนั่นเองนะครับในส่วนของสีฟ้าเพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับในหุบเขาอสรพิษนะครับทุก map ก็จะ drop เป็นสีฟ้านะครับนี่สีฟ้านะบวก3ก็มีสีฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของสีเขียวเนี่ย มันคือ map บีชอนนะครับแต่ map บีชอนเราไม่ได้ย้อนกลับไปฟาร์มแล้วนะครับผมเราก็ใช้วิธีเดียวนะครับที่เราทำได้นะสีเขียวถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ยัดนะครับก็กดเข้าไปในตลาดครับผมซื้อเลยนะครับใช้ทองนะพยายามหาของไปขายแล้วก็หาทองแล้วก็ซื้อมายัดมาบวกนะครับผมตีบวก ให้จบนะ ซึ่งถ้าบวก2เราจบทุกอย่างนะครับเราจบบวก2ทุกอย่างนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ครึ่ง เราเรียกได้ว่าเก่งขึ้นนะเพราะว่าการยัดคัมภีร์เนี่ยมันได้ค่า status ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เราสามารถเก่งแบบก้าวกระโดดได้นะครับ ผมก็อยากจะยัดให้หมดนะครับแต่ผมไม่ได้ค่อยโฟกัสเท่าไหร่และทีนี้พอขึ้นมา75เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าระยะห่างระหว่างเลเวลนะครับกับของที่เราจะหาเนี่ยมันเริ่มห่างกันแล้วเราควรที่จะเก็บให้หมดนะครับเพื่อที่จะให้เกิด เขาเรียกว่าความ balance นะครับระหว่างการหาของ drop นะครับนี่ถ้าผมไม่ทำเลยนะครับถ้าผมขึ้นไป map อื่นเนี่ยมันก็จะ เริ่มจะยากแล้วนะครับผมอย่างเช่น75เนี่ยผมสามารถไปฟาร์มอยู่ที่ แถวหุบเขา map หุบเขาอสรพิษได้นะครับเพื่อที่จะให้มัน drop สีฟ้าเพื่อที่จะมาเก็บสีฟ้าให้มันหมดนะครับพอเราเข้ามาป่าภูผีเราก็มาฟาร์มนะครับมันก็จะ drop เป็นสีม่วงให้เราเราก็ทำการ มา craft นะครับแล้วก็บวก2เป็นคัมภีร์นั่นเองนะเพื่อที่จะให้มัน balance ไปตามลำดับนะครับผมไอเนี่ยนะ เราจะเก็บไปผสมก็ได้นะครับ แต่ ต้องเก็บของ ที่เราขาดอยู่นะครับในคัมภีร์เนี่ยให้หมดก่อน เราถึงจะสามารถนำไปผสมเพื่อหาสีเขียวและก็ขั้นฟ้าได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ เราทำของเราให้หมดก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า ก็ คนที่ขึ้นมา 75 แล้วนะครับ บางคนก็ยังไม่ทำตัวนะครับ บางคนก็จะไปทำอย่างอื่นก่อน แต่ในส่วนตัวนะครับของผมนี่ต้องทำตัวแล้วนะครับ เพราะว่าผมลืมทำตัวเลยนะครับ ตอนที่ขึ้นมา 70 เนี่ยก็คือตั้งเป้าหมายหรือโฟกัสนะครับไปที่เลเวล 75 อย่างเดียวเลยนะครับ พอขึ้นมาเลเวล 75 ก็น่าจะถึงเวลาที่ผมต้องไปทำตัวละครแล้วนะครับ โอเค คิดว่าหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่คนกำลังจะขึ้นมาเลเวล 75 นะครับ ว่าเราควรเตรียมพร้อมอะไรนะครับ ที่เราจะทำตอนเลเวล 75 นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม อย่าลืมนะครับ ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม